จับคู่บน งวด 16 มิถุนา 67 แล้วก็ตัดด้วยแต้มเหลือ 10 กว่าคู่ วัดดวงกันนะครับเป็นเพียงแนวทางการไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ดูแล้วถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ลบทิ้งให้หมดที่จดไว้ เพราะมันอาจจะไม่ออก หรือมันอาจจะออกก็ได้ ดังที่กล่าวไว้แล้วว่า10บนเราจะจัด4 5 7 1 2อาจารย์จัดชุดนี้นะครับแต่ถ้าใครดูแล้วไม่ชอบเลย ก็ยังมีอีกสูตรหนึ่งครับที่เลือกเอาเองนะครับ หลักหน่วยก็เอาตัวนี้ แต่อยากคอมเมนต์ว่าให้ตั้ง2สูตรถ้าไม่เข้าไอ้ปิดช่องไปเลย คำพูด ปากเน่าแบบนั้นไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพิมพ์ครับ ไม่ได้ อยากจะให้มาดูพวกปาก ปีจอพวกนี้นะ ไม่สร้างสรรค์มีแต่จะทำให้คนอื่นเขาเสียโอกาส หวังว่ามันคงไม่แอบมาดูนะครับ และคนที่ดูอยู่หรือแอบดูไม่ยอมคอมเมนต์ไม่ยอมทักทาย เวลาพลาดคอยที่จะซ้ำเติมไอ้นี่ก็ไม่ต้องดู พวกนี้ไม่ต้องดูครับ นี่คือชุดที่จัด เต็มๆนะ ถ้าไม่ชอบก็ไปเอาอีกสูตรหนึ่งหลักสิบนะ ได้ชุดนี้ แล้วก็ตัดด้วยแต้ม5 7 9 0 1แต้ม ก็จะเหลือดังนี้ครับ4 1 1 4 5 0 7 8 7 0 7 4 4 5 5 4 1 8 5 5 2 5 2 8แล้วก็10กับ ตัดแต้มแล้วเหลือเท่านี้ ถูกใจก็เอาไปครับ แล้วไปดึงเด่นของคุณ หรือที่ไปได้มาจากช่องอื่น เอามาตัดเอามาชน เป็นเด่นนะครับ แต่ถ้ายังไม่อยากจะ ตัด ก็สมัครเป็นสมาชิก VIP ของอาจารย์ เป็นการสนับสนุน นะครับรายปี แอดไลน์ที่เศรษฐีพันล้าน111นะครับรายปี ส่วนรายเดือนก็ลงให้แล้วครับข้อมูลไปดูได้เลย แต่ก็แนะแนวว่าสมัครรายปีครับจะได้ตามต่อเนื่อง เผาขนได้เลยครับซ้ำซ้ำซ้ำ ถูกติดติด ทั้งบนทั้งล่างใครจะไปรู้ครับ โอเคแต่ถ้าไม่อยากสมัคร ก็ดูตามนี้นะครับเป็นแนวทาง คอมเมนต์น้อยคนดูน้อย ดูแล้วก็ไม่ค่อยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเลย ไม่เป็นไรครับ ได้แล้วครับบน เดี๋ยวจะจัดชุด3ตัว บน แล้วก็พร้อมแต้มนะครับ แต้ม เอาหลักร้อยมาใส่ หลักร้อยก็ให้ไว้แล้ว เดี๋ยวรอแต้ม110หน่วยมาตัด เพื่อฟลุก ถูกใจสักชุดสองชุดเอาไปเล่น อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะครับถ้าสนใจก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆหน่อยครับถ้าคอมเมนต์น้อยอาจารย์ก็ ไม่มีแรงที่จะลงให้ครับ ถ้าคอมเมนต์เยอะ ก็แสดงว่าต้องการดูกันเยอะ แต่ถ้าดูแล้วเฉยๆกัน ก็อาจารย์ก็จะเฉยด้วยครับ ลุ้นจับกันเองเพราะว่าคุณก็มีสูตรเฉพาะตัวอยู่แล้วไปต้องยุทธภพ ไปดูผี ไปดูต้นไม้นางตะเคียนไปดูหลวงพ่อ วัดร้างต่างๆให้มา หรือแม่ชี หรือคนทรงหรือคนบ้าหรือหลักกิโลเมตร หรือวัวห้าเขา สามตีนอะไรว่ากันไปนะครับ โอเคครับ นี่จับคู่บน16 6 6 7นะ ตัดด้วยแต้มแล้ว เหลือดังนี้ครับ เป็นแนวทางนะครับผิดถูก ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนเพราะไม่ได้เป็นคนไปออกหวยเอง ไม่ได้เป็นเทวดาที่จะรู้ล่วงหน้า เป็นแค่การทำนาย แต่ก็แม่น และก็ไม่แม่นทุกงวดนะครับ เชื่อถือได้ นี่คือเลขที่เรา ให้ดูนะครับปักหลักกันแล้ว10บนนี่ หน่วยบน จับคู่เต็มก็ประมาณนี้ คู่ที่ตัดแต้มแล้วก็เหลือ ตัวนี้ครับแต้มก็คือ5แต้ม7แต้ม9แต้ม0แต้ม1แต้ม โอเคนะครับถูกใจ ไม่ถูกใจก็ ตัดสินใจเองครับ มีใครมองไม่เห็นบ้าง ตัวใหญ่ขึ้นแล้วครับดูนี่